ดูสู้มือนะคะเออมันยังไงเหรอคะ
เอ อกลับมารันวงการ
ไม่สู้ไม่สู้
เออทำไมเหรอคะช่วงนี้มันยังไงเหรอคะมันมีคนสอนทำให้เราสู้มือคนมากเลยเหรอคะ
ฮะ ฮะ ไม่ปกติไม่สู้ใครอยู่แล
เอ้อ
วไม่เคยสู้ใครเลย
อ่ะขอถามนิดนึงค่ะ
ค่ะอุ้ยค่ะ
TikTok หวานมากเหมือนกันนะคะช่วงนี้
ยังไงอะคะ
เออเพราะเห็นแบบเออไลฟ์ทีก็จะมีคนมาหยอดคุณทีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีนะไม่มี
เอ อจริงเหรอคะฉันเห็นตลอดเลยนะคะ
อืม ค่ะยังอยากได้สิงโตอยู่ค่ะหรือว่าใครจะมาส่งอยู่นี้ก็ได้ไม่ว่ากัน
ไม่เห็นบอกเขาตลอดแล้วเขาให้ไหม
ไม่มีนะไม่มี
เออ
พี่ๆจะส่งให้ก็ได้
อ่ะ อะไร
หรือพี่ๆใจดีส่งให้ก็ได้กวาดทุกกล้อง
อ่า เพราะหลายคนบอกว่าโอ๊ยไลฟ์
ค่ะ
TikTok ของดิฉันคือแบบว่าหวานฉ่ำเพราะจะมีหนุ่มคนหนึ่งชื่อกันนภัทรเข้าไปตลอด
อืมอุ้ยแต่ตอนนี้
เอ่ยชื่อแล้วกัน
ตอนนี้เขาหายไปแล้วนะเขาน่าจะกลัวห้องเราแล้ว เขาน่าจะกลัวแล้ว ตอนแรกๆก็เป็นมิตรกันอยู่หลังๆเริ่มเป็นมิจฉาชีพ
อ่า
หลังๆเริ่มเป็นมิตรจี้
อ่า
ก็เลยแบบเพื่อนๆแบบว่าเพื่อนๆที่เป็นญาติมิตรเนี่ยเริ่มหายไปทีละคน ไม่จริงๆก็อย่ากลัวค่ะกลับมาส่งกันได้ ค่ะ
เขาติดกัน
เธอไปดุเขาหรือเปล่า
เออ
เธอไปแอบดุเขาหรือเปล่าเขาเลยกลัว
อะไรนะคะ ไม่นะไม่ไม่ค่ะ
เขาบอกว่าบางทีก็เห็นแบบเออหยอดกันไปหยอดกันมาคนหนึ่งทีมอีกคนหนึ่งตอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หลายคนก็บอกว่าอุ๊ย
อ๋อ
หรือว่าหรือว่า
comeback แล้วแหละ
ไม่จริงๆเออเป็นคนอ่านคอมเมนต์อยู่แล้วแฟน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 พิมพ์มาคอมเมนต์มาเราก็อ่าน
เออแฟนๆพิมพ์มา
ใช่แฟนคลับพิมพ์มาเราก็แบบว่าคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วกับคนนี้นะคะ
ก็ถ้าพิมพ์มาเราก็ตอบ
เดี๋ยวมาช่วยโปรโมทไอ้นี่เขาด้วยช่วยโปรโมทคอนเสิร์ตเวลาเขามีงานก็แบบพูดออกไลฟ์
อะไรนะคะ หรอ ตอนไหน <laughs> ตอนไหนนะ ทำไมจำไม่ได้
ก็เห็นแบบเฮ้ยแบบเฮ้ยวันนี้ไม่ทำไอ้นี้หรอเห็นไปคอนเสิร์ตนี้ไม่ใช่หรออะไรอย่างงี้ไม่ใช่หรอ
ค่ะ อืม โอ้ย
ฉันดูไลฟ์เธอฉันดูไลฟ์เธอ
นี่เข้ามา นี่เข้ามา มาดูไลฟ์เหรอไม่ไม่คือจริงๆบางทีก็จะมีทั้งแบบว่าก็จะมีแฟนคลับเราที่อยู่ประจำแล้วก็โอเคค่ะก็ตั้งแต่หลังออกรายการมาก็อาจจะมีแฟนคลับแบบเราด้วยที่แบบว่าเข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็จะมีการพูดคุยหรือบางทีก็มีการอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยงานอ่ะเราก็ใครมีคุยอะไรมาเราก็อ่าน
เออฉันดูไลฟ์เธอ อ่า
เมื่อไหร่จะใจอ่อน
หืม ใจอ่อนคืออะไรอ่ะ
อ่าไม่เพราะตอนนี้คือแบบว่าเขาก็จะถามว่าเมื่อไหร่จะคู่จิ้นจะเป็นแบบเออคู่จริงสักที
ค่ะ อืมใจเย็นๆเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
เออ
ค่ะ
ตอนล่าสุดไปรายการด้วยกันมา
รอดูนะคะฝากฝากรายการด้วยเลยละกันไหนๆก็ได้หายไปแล้ว
เออ
แต่ว่า on on ตอนไหนไม่รู้
พี่เกลือชงเข้มเหมือนกันนะคะ
อ่ะ เออ ไม่แน่ใจว่า
มีอะไรบอกคุณเกลือกิติไหมคะ
อ่ะ ค่ะพี่เกลือ หนูยังอยากออกรายการพี่เกลืออีกค่ะพี่เกลือ
อ่า
แสดงว่าหลังจากออกรายการคู่กันไปก็คืองานคู่ติดต่อมาฉ่ำเลย
ก็ ยังยังยังไม่ได้มีอัปเดต
แต่รับรับรับงานคู่กัน
ก็จริงจริงๆอ่ะเราเราไม่ติดแต่ว่าโอเคมันมันไม่ได้ติดต่อแค่เราค่ะก็ต้องติดต่อฝั่งเขาด้วย
อย่างที่แบบว่าเออละครคู่เมื่อไหร่เพราะว่าพอเห็นว่าเฮ้ยไปออกรายการด้วยกันแล้ว
ค่ะ
น่าจะมีละครคู่กันได้แล้ว
ยังไม่มีมาค่ะยังไม่มีมาก็อยากแก้ข่าวด้วยเลยเหมือนกับว่ามีแฟนคลับมาถามว่าแบบ
อ่ะ
เอ๊ะมีละครแล้วหรออะไรเงี้ยก็เลยบอกว่ายังค่ะยังใจเย็นอยู่ไม่แน่ใจว่าข่าวอะไร
เออ อ่า
ซึ่งเจ้าตัวยังไม่รู้
ก็คือมีอันก็คือเหตุการณ์นี้มีแฟนคลับมาถามเรา
ใช่ใช่ค่ะ
ว่าจะมีละครคู่
ก็เลย
on air อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไม่ไม่แน่ใจว่าละครอะไรสักอย่างแบบ
อ่า
แอบซุ่มถ่ายหรืออะไรสักอย่างก็เลยบอกว่าไม่ได้ซุ่มเลยเพราะเรายังไม่รู้เลย
อ่า เออ
ยังไม่มีคิวถ่ายเลยเลยค่ะ
ข่าวปลอมเนาะแก้ข่าว
ใช่ใช่ค่ะ
แต่แต่แต่ก็คือถ้าติดต่อมาก็ได้
ก็ได้ก็ได้
ยังจะเขินไหมอ่ะ
ไม่นะไม่นะไม่นะ ไม่นะ
ไม่นะคือพี่สาไม่ใช่พี่สาไม่เขินค่ะ
ไม่นะ ค่ะ
คนค่ะ
เออ
ไม่ไม่แหละเพราะว่าทำงานก็น่าจะแบบ ก็จริงจังใช่
อ่า
แต่ตอนไปออกรายการเขาดูแลดีค่ะเขาเป็นเจ้าถิ่นเขาเป็นเจ้าถิ่นไหมที่เขาจะบอก
ก็จริงๆพี่ๆทุกคนก็ช่วยช่วยกันสุดๆค่ะเพราะเราก็ถือว่าเป็นแบบน้องใหม่ในรายการด้วย
แต่ แต่ผมเนี่ยแอบลุ้นกันแบบว่าเออ
ค่ะ อ๋อก็จริงๆก็ขอบคุณแฟนคลับที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรแบบ เออเชียร์แล้วก็ support ทั้งตัวเราแล้วก็ตัวเขาด้วยค่ะเพราะว่ามันก็ ก็อย่างที่บอกไปมันมันก็นานมากจริงๆที่แบบว่าเออไม่ไม่ได้เจอกันแล้วพอกลับมาเจอกันแล้วยังมีแฟนๆที่แบบเออคอยติดตามพาเราทั้งคู่อยู่ก็ก็ขอบคุณ
อืม แต่เวลาเขาถามว่าแบบเออแบบ
ด้วยมาก
สถานะเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม
ตอนนี้ยัง
อืม เป็นเพื่อนกันเอาจริงๆคือเพิ่งกลับมาเจอกันเองนะ
อ่ะ
ใช่ค่ะ
แต่แต่จะรู้ได้ไหมมันเป็นเรื่องของอนาคต
เนาะบางทีมันก็ ไม่ตอบไม่ได้ยังตอบไม่ได้
แต่เราก็รู้จักเขามานานแล้ว
ใช่ใช่แต่มันก็ไม่ได้เจอกันนานด้วยไงคะคือ ก็อาจจะโตขึ้นกันทั้งคู่ด้วย
เขาเปลี่ยนไปเยอะไหม
อืม อืมก็ก็โตขึ้นค่ะก็โตขึ้นก็แต่ก็ยังมีความเป็นเขาเหมือนเดิม
อืม
<laughs> เอ๊ยยังไง อย่าขำอย่าขำ
ชอบชอบเลย เออ ซึ่งในความเป็นเขาของที่เขาเป็นเรา
อืม
โอเคไหมคะ
คืออะไรคะ
ก็บอกว่าเขาโตขึ้นแต่ก็ยังมีความเป็นเขาอยู่ซึ่งในความเป็นเขาเราแบบ
อืมอืม
นะคะในเมื่อ
เออ เราโอเคไหมคะ
แบบข้อไหนอะเรื่องไหนเรื่องไหน ไม่ก็โอเคเขาก็โตขึ้นแหละประสบการณ์ชีวิตก็แบบเขาคงได้เจออะไรที่แบบว่าเออผ่านมาแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ส่วนตัวไม่ ถ้าแฟนคลับเขาเชียร์ยังยังอยากเชียร์ต่อไปเรื่อย
อ๋อ ก็น่ารักน่ารักดีค่ะ ก็จริง ๆ ก็อย่างที่บอกไปคือขอบคุณที่แบบเออยังมีคน support เราอยู่ เพราะว่ามันก็นานมากจริงๆ แล้วก็แบบ เออก็หลาย ๆ คนก็ยังรู้สึกว่าแบบเออน่ารักแล้วก็ยังจำจำกันได้อะไรอย่างเงี้ย
อยากมีคนอยากเห็นน้อง ติ๊กตอก คู่อีกนะคะหลังจากที่กิน
ค่ะ อ๋อ
จะมีเห็นอีกไหมคะ
ส่วนส่วนมากแฟนๆก็จะเชียร์ว่าอยากให้เขาขึ้นไลฟ์ด้วย
อ่า
แต่เขาไลฟ์เป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ก็ไม่ใช่ อันนี้ไม่รู้เลย
เนี่ย เนี่ย
เพราะไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นเลยค่ะ
ลองลองชวนดูลองชวนดู
เอออันนี้ไม่แน่ใจ
เวลาที่เขาเข้ามาแบบคอมเมนต์ไงก็บอกเขาว่าเออมาจอยกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีมีมีส่วนมากเป็นแฟนๆถามแต่ไม่รู้ว่ายังไง เพราะเขาก็จะหายไปเลย ค่ะ
อ่าโอเค
โอเคขอบคุณ
นะคะขอบคุณ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า อินเสิร์ตป่ะอ่ะตรงกลางไหม
ค่ะ ค่ะ
พี่สาจ๋า
ค่ะ
ค่ะก็มีค่ะ
พี่สาคะกล้องนี้ค่ะต่อไป
ค่ะ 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 ค่ะ
ต่อนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะพี่สาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งนะคะหนึ่งสองสาม
เออสวยมากสวยที่สุดอะเออ
ๆอ่ะเปลี่ยนท่าหนึ่งลูกเปลี่ยนท่าเปลี่ยนเปลี่ยนท่าท่าหนึ่ง
อะไรเออเออ
อ่ะ
เออ
พี่สาขอมุมขวาด้วยค่ะ
จบแล้วจบแล้ว
พี่สาขอมุมขวา
ค่ะค่ะ
นี่นิดนึงนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองแล้วนะหนึ่งสอง